หลังจากนั้นอาทิตย์สองอาทิตย์ลาออกจากงานประจำเลย
ทำงานประจำอยู่เราก็แบบว่าถูกเลิกจ้าง เราก็แบบไม่รู้จะไปทำอะไร
เป็นคนที่มีปัญหาเป็นสิวไม่หายเลยพอเจอวิฟสกินเออหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เงินเดือนไม่พอใช้ใช้เงินเกินตัวเป็นหนี้บัตรเครดิตใช้เงินเดือนชนเดือน
ปัจจุบันพี่ทำงานเป็นพนักงาน พี ซี ในห้างค่ะ ก่อนหน้านี้เศรษฐกิจของเรามันไม่ได้เป็นแบบนี้ พี่ก็ทำงานห้างยอดตกลดลงรายได้ก็เลยลดลงค่ะ
ปัจจุบันก็เป็นแม่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านหลังจากที่ตัวเองลาออกจากงานประจำมานะคะ ก็มาเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ เนื่องจากเราเป็นแม่บ้านเนาะทำงานอยู่บ้านทุกวันเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี้ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีคุณค่าในตัวเองเลยเพราะว่าเราเลี้ยงลูกทำงานบ้านไม่ได้แบบออกไปพบปะใคร ไม่ได้มีเพื่อนไม่มีสังคมอะไรเลย รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า ก็เลยอยากหารายได้เสริมเพื่อสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ก็เลยมองหางานออนไลน์ค่ะ สิ่งที่เราเลือกก็คือวิฟสกินค่ะ
จุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้เปิดใจนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกของวิฟสกินเลยนะคะ ก็คือมาร์กหน้านะคะ ติดใจนะคะ ตอนแรกเป็นผู้ชายค่ะ พอใช้แล้วติดใจนะคะ ก็เลยตัดสินใจเปิดบิลนะคะแนนเองนะคะอยู่กับวิฟสกินมาก็ร่วมๆสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ได้อะไรหลายอย่างนะคะจากวิฟสกินนะคะ ได้เงินแล้วก็โบนัสนะคะ แล้วก็ทองนะคะ แล้วก็ได้เที่ยวต่างประเทศกับบอสจุ๋ยด้วยค่ะ
ปัจจุบันแนนเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ขายของออนไลน์เลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ เป็นคุณแม่ full time แล้วก็ขายของออนไลน์ไปด้วยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพข้าราชการนะคะ full time ค่ะ
ตอนนี้เฟิร์นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นขายแบรนด์เนม แล้วก็เปิดร้านเสริมสวยทำเล็บค่ะ ครบวงจรที่พัทยาเช่นเดียวกันค่ะ
ก็คือเริ่มต้นจากเงินเดือนไม่พอใช้อะค่ะ แล้วก็ใช้เงินเกินตัวเป็นหนี้บัตรเครดิตด้วยใช้เงินเดือนชนเดือน เลยคิดหาอาชีพเสริมโดยเริ่มต้นจากทุนเล็กๆ สามพัน บาท ต้องขอขอบคุณลูกค้าและขอบคุณตัวแทนที่สามารถให้แอนสามารถต่อยอดเป็นหลักล้านได้อะค่ะ
จุดเริ่มต้นของพี่สานะคะวิฟสกินเปลี่ยนผิวพังให้ดีขึ้นด้วย Night Spa Mask จริงๆค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ได้จากวิฟสกิน ตัวนี้บอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้
อย่างแรกเลยก็คือได้ลองใช้ตัวแรกที่ทางวิฟสกินออกมาก็คือตัว Sleeping Mask ตัวนั้นน่ะใช้ดีมากแล้วก็ชอบเนี้ยค่ะ ชอบทำรีวิวแล้วก็เหมือนแนะนำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าเออคนอื่นเห็นเราหน้าดีขึ้น เขาก็เลยเหมือนแบบอยากลองใช้ เออเราไปเปิดบิลเป็นตัวแทนดีกว่า มันได้ในราคาที่ถูกกว่าด้วย แล้วเราก็เอามาขายต่อให้กับเพื่อนๆด้วยอะค่ะ
ครั้งแรกอยากจะมีรายได้เสริม ช่วงนั้นทำงานประจำเริ่มเข้ามาทำวิฟสกินก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้งลาออกจากงานประจำเลย แล้วก็มาทำวิฟสกินเลยค่ะ ก็ทำมายาวจนถึงแบบห้าปีเลยค่ะตอนนี้
จุดเริ่มต้นเลยคือตอนนั้นทำงานประจำอยู่เราก็แบบว่าถูกเลิกจ้างแล้วเราก็แบบไม่รู้จะไปทำอะไร เราก็อยากทำงานที่แบบว่าได้ดูแลลูกและครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากการสั่งมาใช้ก่อน เพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่าย เราก็เลยสั่งมาใช้ พอสั่งมาใช้แล้วสินค้ามันตอบโจทย์ เราเป็นคนผิวแพ้ง่ายใช้ดี เริ่มเปิดบิลเยอะขึ้นจาก ห้า ชิ้นเป็น สิบ ชิ้น ก็ ยี่สิบ ชิ้นเป็น สี่สิบ ชิ้น จนปัจจุบันนี้คือ สองพันห้าร้อย ชิ้นบวกต่อเดือน
เริ่มจากทดลองใช้ใช้แล้วแบบเห็นผลชัดเจนมากก็เลยตัดสินใจเปิดบิลตัวแทนนะคะทดลองขายแล้วก็มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลูกค้าที่ได้ทดลองใช้กับเราได้เปิดใจใช้แล้วก็ติดใจกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากทำให้มียอดขายพุ่งกระฉูดตัดสินใจได้เลยว่าทำแบรนด์นี้แล้วไปต่อได้แน่นอนค่ะ
ความที่เราเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะไม่มีรายได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากอยู่เฉยๆงานอะไรที่มันเหมาะกับเราที่สุดที่เราสามารถทำไปด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะไม่กระทบซึ่งกันและกันขายออนไลน์เนี่ยมันเหมาะกับเรามากที่สุดก็เลยตัดสินใจมาทำตรงนี้ค่ะ
เริ่มต้นจากผู้ใช้จริงค่ะ อยากได้ราคาที่มันถูกลงก็มาใช้แล้วก็สิวหายจริงด้วยเพราะเฟิร์นเป็นคนที่มีปัญหาเป็นสิวเรื้อรังไม่หายเลยรักษาคุณหมอกี่ที่ก็ไม่หายค่ะ พอเจอวิปสกินใช้ไปประมาณสองขวดแล้วก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเออหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มสนใจที่จะลงทุนตัวนี้เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบลงทุนค่ะ
คือผลิตภัณฑ์ของเขาอะรู้สึกว่าใช้แล้วอะเห็นผลแล้วไม่มีสารอันตรายอะไรเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพของเขาดีอยู่แล้ว เขาจะขายตัวของเขาเองด้วยค่ะทำให้เราอะกล้าตัดสินใจที่จะลงทุนตรงนี้ แล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์ เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้า แล้วก็เชื่อมั่นในบอสทั้งสี่ท่านค่ะ
ชื่ออ้อมค่ะ ปัจจุบันอ้อมเป็นแม่บ้านนะคะ แม่บ้านลูกสอง แล้วก็เป็นแม่บ้านอยู่ต่างแดนค่ะ อ้อมมาจากอเมริกาค่ะตอนนี้นะคะอ้อมขายวิปสกินค่ะ ขายออนไลน์ไปด้วยค่ะ เปลี่ยนจากผู้ใช้มาเป็นผู้ขายนะคะ จากการที่เรามีผลลัพธ์อะค่ะของผิวหน้าที่ดีขึ้นค่ะ เริ่มมีการขยายผลิตภัณฑ์ของตัวเองมาจากทุกช่องทางเลยค่ะ ที่อ้อมทำการยิง ad ไปค่ะ อ้อมจะทำแฮชแท็กของตัวเองไว้อะค่ะ ว่าเป็นแม่อ้อม ยู เอส เอ กับวิปอ้อมนนทบุรีค่ะ อยู่ที่ไหนบนโลกค่ะ สามารถทำได้ แล้วก็แม่บ้านอย่างอ้อมนะคะ เป็นแม่บ้านลูกสองค่ะ ก็คือสามารถทำได้ค่ะ
ที่กล้าลงทุนนะคะ ด้วยความที่เชื่อมั่นในบริษัท แล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์อย่างหนึ่งด้วยค่ะ เพราะว่าคุณจุ๋ยอะค่ะเขาทำอะไรค่ะเขาทำจริงจัง พี่เคยเดินทางไปเที่ยวกับบอสจุ๋ยบอสจุ๋ยพูดว่าเขาจะต้องการทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมา เป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยสามารถจับต้องได้ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลือเกษตรกรไทย แล้ววันนี้ค่ะคือเขาทำได้จริง มันเลยทำให้พี่เกิดความมั่นใจในคำมั่นสัญญาที่คุณจุ๋ยได้ให้กับเราไว้ พี่ก็กล้ายืนยันว่าแบรนด์นี้ค่ะทำให้พี่อยู่กับวิปสกินมากำลังเข้าสู่ปีที่เก้าแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงของเราแล้วค่ะ
พูดตรงๆว่าก็เป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนใช่ไหมคะพอเราออกจากแอร์โฮสเตสเรามาจับงานขายไม่มั่นใจเลยค่ะ แต่ใจสู้ค่ะ เพราะว่ามีกำลังใจเยอะด้วยค่ะ ก็เริ่มจาก สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น ร้อย ชิ้น เราก็รู้สึกเฮ้ยเราไปต่อได้ก็มาต่อเรื่อยๆค่ะ แล้วพอรู้ว่าจะมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะ เป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยของวิปสกิน ก็เลยพยายามตั้งใจ พอใจมาก็เลยเปิดบิลตัวแทน สอง พันห้าร้อย ชิ้นค่ะทำยอดขายให้ถึงตามเป้าหมายของโปรเจกต์นี้เพราะว่าอยากมาโปรเจกต์นี้จริงๆค่ะ
จริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่ในตัวนะคะ น่าจะมีมานานแล้วด้วย เพราะว่าเราใช้เราลองเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ มียอดลูกค้าน่ะสั่งซื้อเรื่อยๆ มีลูกค้าเก่าซื้อซ้ำลูกค้าใหม่ มีความเชื่อมั่นในแบรนด์ มียอดสั่งเข้ามาเรื่อยๆ เราต้องไปต่อ เราต้องทำตามเป้าหมายให้ได้ค่ะ ก็เลยยิ่งมั่นใจ เออเราเลือกไม่ผิดแน่วิฟสกิน
ตอนนี้ วี พี ศูนย์ สาม ของเราก็คือ dealer รายใหญ่นะคะยายได้รับตำแหน่ง dealer รายใหญ่ก็คือเป็นแม่ทีมใหญ่ของ วี พี ศูนย์ สาม ซึ่งยอดขายของทีมเรานั้นสูงสุดที่สุดขายดี และขายดีต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลา สิบ ปี เหตุผลที่ยอดมันสูงก็มาจากด้วยตัวคุณภาพของครีมเอง ที่ทำให้ตัวแทนทุกคนขายได้ง่าย และมีการกลับมาซื้อซ้ำของลูกค้าและตัวแทนก็ขายดี ไม่ว่าจะช่องทางของการขายปลีกหรือขายส่งขายง่ายมากๆ มันตอบโจทย์ผิวหน้าและที่สำคัญราคามันเข้าถึงได้ทุกระดับนะคะ
จากตอนที่ตัดสินใจเริ่มทำไม่ได้มีทักษะอะไรใด ๆ เกี่ยวกับงานออนไลน์เลย บริษัทมีระบบการสอนงานออนไลน์ให้ด้วย มีโค้ชต่างๆ เราก็เข้ามาเรียนรู้ บริษัทเนี่ยมีโค้ชเก่งๆ ระดับมืออาชีพมากมาย เรามีทักษะเพิ่มมากขึ้น แล้วทำไม่หยุดมันเลยทำให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแบบต่อเนื่อง ยอดขายก็เติบโตแบบต่อเนื่อง
ในฐานะที่ปุ๊กเป็นสาวโรงงานธรรมดามากๆ คือทำงาน แปด ชั่วโมง ซึ่งจะบอกว่าทุกอย่างไม่ใช่ว่าทำสำเร็จได้ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่าของที่เราทำอยู่หรือแบรนด์หรือสินค้าที่เราทำอยู่อ่ะมันได้จริงๆ ผลตอบรับคือมันดี มีการซื้อซ้ำก็เลยมียอดขายเพิ่มมา มีลูกทีมสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตัวเองได้ด้วย แล้วก็สิ่งที่ตัวเองภูมิใจที่สุดก็คือได้มางานนี้ค่ะ สี่สิบห้า วันพิชิต สองพันห้าร้อย ชิ้นค่ะ
ขอแบ่งออกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเราลงมือทำอย่างจริงจังค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เปิดเพจยิง ad ปิดการขายเลยค่ะ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกให้แบรนด์เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือกลับมาซื้อซ้ำโดยที่แบบเราไม่ต้องขายเลยค่ะ
อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณบริษัทด้วยที่จ้างโค้ชแบบเก่งๆ ซึ่งถ้าเราไปลงคอร์สเรียนเองเนี่ยมันหลักหมื่นหลักแสนเลย แต่ว่าทางบริษัทจ้างโค้ชมาสอนออนไลน์ ตั้งแต่พื้นฐาน basic เลยจนแบบขั้นเทพอะได้ความรู้ตรงนี้มาใช้กับแนวทางของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของเล็กคือครอบครัวนะคะ อยากให้ครอบครัวสุขสบาย คือได้อยู่กับลูกได้ดูแลลูกแล้วอยากพาลูกไปไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องจำกัดเวลาว่าต้องกลับบ้านกี่โมง พุ่งเป้าหมายไปที่ลูก แล้วก็ลุยให้เต็มที่ เราเชื่อมั่นในสินค้าและแบรนด์ด้วย พอเราใส่เต็มอ่ะ โดยที่ไม่ได้หวังนะว่าเดือนนี้เราต้องทำได้เท่าไหร่ คือพิชิตเป้าหมายได้ใน สามสิบ วันแรก คือ สองพันห้าร้อย ชิ้นเลย
ข้อแรกเลยก็คือพี่อีฟได้ในเรื่องของบุคลิกภาพได้ในเรื่องของการพูดการนั่งการยืนการเดินแล้วเราก็เอาไปปรับใช้ในการทำงานของเราในการดูแลทีมของเราอย่างเงี้ยค่ะได้ไปส่งต่อให้กับลูกทีมที่เขามีความสนใจหรือเขาแบบว่าอยากเป็นระดับผู้นำ
ประทับใจมากเป็นคลาสที่พิเศษที่สุดที่เคยเรียนมาเป็นการเปิดใจของเราแล้วก็ทำให้เรากล้าที่จะเติบโตพัฒนาตัวเองมีทักษะต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ต่อยอดให้ธุรกิจของเรานะคะเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ร่วมเวิร์กช็อปของวิฟสกินแค่หนึ่งครั้งเองแต่ทำให้เปลี่ยนลุคตัวเองได้มากขึ้นจากครูน้ำฝนเลยค่ะความมั่นใจที่แต่ก่อนไม่เคยมีเลยตอนนี้คือมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากมากมากและก็มากมากเลยค่ะ
ต้องขอบคุณบอสอีกครั้งนั่นแหละค่ะที่ทำให้มันชัดเจนมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่ใช่แค่นั้นน่ะเราเป็นเหมือนนักธุรกิจจริงๆเพราะทุกคนที่ผ่านมาหรือว่าทุกคนที่มายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้วันนี้และตรงนี้ทุกคนทำยอดล้านดังนั้นทุกคนไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์ธรรมดาทั่วไปแต่ทุกคนคือนักธุรกิจ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันค่ะก็คือทำให้เราแบบมั่นใจเยอะขึ้นพอเรามองทุกอย่างอะให้มันเป็นในมุมที่ดีเป็นแง่บวกชีวิตมันมีความสุขขึ้นเรา enjoy กับงานที่เราทำเป้าหมายที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเวิร์กช็อปที่เอาตรงๆพี่ก็จึ้งกับเขาอยู่เหมือนกันนะในด้วยอายุของเราอะเราก็ไม่คิดนะคะว่าการที่เราจะไปโพสท่าไปปรับบุคลิกภาพมันมีความสำคัญกับชีวิตมันเกิดมูลค่าในบุคลิกภาพจริงๆวิฟสกินนะคะนำคอร์สนี้เข้ามาให้เรามันเป็นคอร์สที่สุดยอดมากคนที่มาอยู่หน้ากล้องมาอยู่ออนไลน์แล้วมาอยู่กับการที่ทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ
วิฟสกินที่รัก
สวยรวยสุขค่ะ
สวยรวยสุขค่ะ
รักวิฟสกินค่ะ
สวยรวยสุข
สวยรวยปังกับวิฟสกินค่ะ
วิฟสกินสวยรวยสุขมั่นคงแน่นอนค่ะ
สุดในสุดค่ะ
เล่นใหญ่มากค่ะ
รักสุดใจค่ะ
พลิกชีวิตค่ะ
สวยรวยสุขเชื่อมั่นตั้งใจโตไปกับวิฟสกินเลยค่ะ
สวยรวยปังแน่นอนค่ะ
สวยรวยปัง
ฉันทำได้
ฉันต้องรวยค่ะ
รวยโดดเด่น
ปังยั่งยืน
ทำทำทำ
สวยรวยสุขค่ะ
สวยรวยสุขค่ะ